ถูกกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แต่เล่นเกม ทู เค ลื่น แรมก็เยอะกว่า วันนี้พบกับ Intel Arc B ห้าแปดศูนย์ รุ่น Limited Edition ส่งตรงจาก Intel การ์ดจอระดับเริ่มต้นแต่ประสิทธิภาพ High End จำแลงกาย เอาแค่กล่องก็อลังการแล้วนะครับ บอกเลยว่าในกล่องมีลูกเล่นบางอย่างแอบซ่อนเอาไว้ด้วย ใครอยากรู้ไปซื้อเอานะ ตัวการ์ดจอยังคงคล้ายกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ แต่แอบสวยกว่า แม้จะเป็นรุ่นรองก็ตาม โดยมาพร้อมสีดำล้วนหรือ Stealth Black ใช้วัสดุที่ผิวสัมผัสคล้ายยาง มีพัดลมระบายความร้อน สอง ตัว ในขนาดการ์ดจอที่กำลังดีนะครับ เอาไปใส่กับเคสเล็กๆได้สบาย ในส่วนทดสอบจัดหนักไปเลยกับ CPU Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เค พร้อมลองใช้ เอ็กซ์ อี เอส เอส ทู หรือ Frame Gen จากทาง Intel ประเดิมด้วยเกม เอฟ วัน ยี่สิบสี่ ปรับสุด ทู เค สามารถเล่นได้ลื่นๆเกินคาดเลยนะครับ โดย frame rate นั้นก็ทะลุไปที่ราวๆ หนึ่งร้อย เฟรมเลยทีเดียว อย่างสุดปกติเกมนี้ต้อง สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ขึ้นไปถึงจะเล่นได้ขนาดนี้นะครับ ลองกับเกมกินสเปคอย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ปรับ ทู เค พร้อมด้วย Ray Tracing ระดับสูงสุดเลยนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้เกิน หกสิบ เฟรม เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอที่เอื้อมถึงง่ายเกินคาด อีกเกมสุดท้ายอย่าง Infinity Nikki เกมชายแท้ เอ้ย เกมออนไลน์สมัยใหม่ มาพร้อม Unreal Engine ไฟว์ ลองปรับสุด ทู เค ก็เล่นได้ที่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรม จุดนี้อาจจะต้องรอ Intel อัปเดต driver ใหม่นะครับ เผื่อเล่นได้ลื่นในวันหน้า คุณคุณแฮะ สุดท้ายนี้ตัว Intel Arc รุ่น บี ห้าแปดศูนย์ นี้เปิดราคาไทยแล้ว โดยอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท ราคานี้ได้ วี แรม สิบสอง กิกด้วยนะเออ ใครสนใจก็ไปลองสอยกันได้ แต่รีบหน่อยก็ดี เพราะว่าของหมดไวมาก